ดวงชะตานะคะ ประจำวันนี้นะคะ และคำทำนายจากไพ่ Jitdermtae ค่ะ คุณได้รับข้อความว่าการต่อสู้นะคะนั่นหมายถึงว่าเรื่องของการงานหรือการกระทำวันนี้อาจจะพบอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่าง มีเรื่องติดขัดหรือมีเรื่องไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นจงเปิดใจรับฟัง ปรับเปลี่ยนมีสตินะคะ แล้วก็ใจเย็นๆในเรื่องการปรับแก้ไขกับทุกปัญหาหรืออุปสรรค วันนี้เตรียมความพร้อมนะคะ การเงินค่ะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ในเรื่องค่าใช้จ่าย รายรับรายจ่ายไม่ค่อยสมดุล เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการดีๆนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัดค่าใช้จ่ายออกไปก่อนค่ะ ควบคุมในเรื่องการเงินค่ะ ความรักคนมีคู่ระวังในเรื่องของอารมณ์หรือการแสดงออกที่มีต่อกันนะคะ ความใจร้อนหรือความหงุดหงิดหรือการแสดงออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใจเย็นๆแล้วก็เปิดใจรับฟังเพื่อหาทางออกอะไรบางอย่างที่ดีมากขึ้นนะคะ คนโสดใครบางคนแสดงออกด้านอารมณ์ความรู้สึกกับคุณ แต่ก็ยังดูเหมือนมีความขัดแย้งในอารมณ์อยู่ เพราะฉะนั้นความรักคนโสดให้ดูๆไปก่อน ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจในวันนี้ค่ะ